ริ้วรอยร่องลึก ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส จุดด่างดำ รอยสิว รูขุมขนกว้าง หากคุณกำลังประสบกับปัญหาเหล่านี้ ให้คอลลี่คอลลาเจนเป็นทางออกสำหรับคุณ คอลลี่คอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัม ผลิตจากคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น ผ่านกรรมวิธีการผลิตจนเป็นคอลลาเจนในรูปแบบผง ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กถึง หกพัน มิลลิกรัม มีกลิ่นหอม รับประทานง่าย ทำให้คอลลี่คอลลาเจนถูกดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น และยังมีส่วนผสมของวิตามินซี ที่ช่วยเสริมฤทธิ์และต้านอนุมูลอิสระ จึงทำให้คอลลี่คอลลาเจนเห็นผลได้รวดเร็ว และชัดเจนกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปตามท้องตลาด และถูกยอมรับจากผู้ใช้แล้วว่า เห็นผลไวและได้ผลจริง
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการรับประทานคอลลาเจนที่ได้ผลลัพธ์เรื่องผิวพรรณเป็นหลักค่ะข้อแรกนะคะคอลลาเจนต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกไปว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนร่างแหอยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเราเขาจะทำงานร่วมกับอิลาสตินค่ะซึ่งอิลาสตินก็เป็นร่างแหเช่นกันเวลาเขาทำงานด้วยกันเนี่ยเขาจะเสริมฤทธิ์การทำงานค่ะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยสดใสดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นแล้วอิลาสตินเนี่ยหาได้จากไหนง่ายๆเลยค่ะอิลาสตินเนี่ยได้มาจากวิตามินซีค่ะถ้าเราทานวิตามินซีในปริมาณที่เพียงพอนะคะจะทำให้เส้นใยอิลาสตินเราแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะก็ควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบทั้งคอลลาเจนและก็วิตามินซีอยู่ด้วยกันจะได้เสริมฤทธิ์การทำงานซึ่งกันและกันผิวพรรณก็จะได้เปล่งปลั่งสดใสมากขึ้นค่ะ สำหรับปริมาณคอลลาเจนที่บอกไปนะคะว่าคนเราควรได้รับคอลลาเจนอย่างน้อยวันละ สี่พัน มิลลิกรัมหรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน มิลลิกรัมจะได้ผิวพรรณที่ดีละ จะได้ผิวพรรณที่ดีแล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกซื้อคอลลาเจนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสินค้าออกมามากมายค่ะทั้งคอลลาเจนชนิดผงคอลลาเจนชนิดเม็ด ก็ต้องบอกความแตกต่างนิดหนึ่งค่ะถ้าเป็นคอลลาเจนชนิดผงเนี่ยก็จะมีหนึ่งซองอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน หกพัน มิลลิกรัมทานวันละซองก็คือจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนที่เลือกคอลลาเจนชนิดเม็ดนะคะก็ดีเหมือนกันค่ะแต่คอลลาเจนหนึ่งเม็ดเนี่ยจะมีปริมาณคอลลาเจนอยู่ที่ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากทานคอลลาเจนนะคะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ควรทานวันละ สิบถึงสิบสอง เม็ดเป็นอย่างน้อยค่ะจะได้ปริมาณคอลลาเจนที่เพียงพอต่อการบำรุงรักษาผิวพรรณค่ะ
โคลี่คอลลาเจนใช้แล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวยใสด้วยคอรี่
คอลลี่คอลลาเจน คอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศญี่ปุ่น ปกติ หนึ่ง กล่องราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สาม กล่องในราคาเพียง ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อหรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์